สวัสดีครับ วันนี้เรามาขายเมลอนครับ ผลิตภัณฑ์ที่หนึ่งนะครับ เมลอนเป็นลูก นอกนุ่มในหวานมันอร่อยไร้สารพิษ ถูกหลักอนามัย
ผลิตภัณฑ์ที่สองเป็นเค้กเมลอน หอมอร่อย มันหวาน เค้กของเราทำผลิตวันต่อวัน และไม่มีสารกันบูด
พันธุ์ต่อไปน้ำเมลอน จากเมลอน 100% ไม่มีน้ำตาลเจือปน กินแล้วอร่อยถูกหลักอนามัย กินเข้าไปสดชื่นทุกดอก
และผลิตภัณฑ์ต่อไป เมลอนแกะสลักลวดลาย เมลอนลูกโต หวานหอมอร่อยมัน โดยท่านลูกค้าสามารถนำไปซื้อเป็นของฝากให้กับคนที่บ้านได้ ทางร้านของเรามีการสั่งแบบออนไลน์ โดยทางแอปฟ้า แอปแดง และแอปน้ำเงิน ทางร้านของเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ไปกันต่อ